จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือศาลา น่าจะเป็นที่บรรจุอัฐิอดีตหลวงพ่อเจ้าอาวาสคือพระครูนิมิตนวการนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในครับ เดี๋ยวจะเข้าไปทำบุญด้วย มาดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ พิพิธภัณฑ์พระครูนิมิตนวการครับ หลวงปู่กองสิงห์อาภาณโล <laughs> เป็นชื่อทางการท่านมั้งผมก็ไม่ทราบ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างในครับทำบุญพร้อม ผมไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือยัง เปิดครับ เอ้ากล่องทำบุญไปไหนอ้าวแหมเมื่อก่อนเขาจะมีกล่องทำบุญอยู่นี่ครับอันนี้ไม่มี คงไปทำศาลาใหญ่โอ้รูปจริงท่านก็เคยเป็นลูกศิษย์วัดที่นี่เหมือนกันครับถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะปี 2516 ไม่มีก็เดี๋ยวผมจะพาเดินดูบรรยากาศภายในวัดนะครับหลังจากเดินลงมาจากพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อ ก็ดูบรรยากาศในวัดนะครับ เขามีตู้หยอดอาหารปลาคนมาขายของอันนี้ตอนเช้าที่ผมมาคนยังไม่ค่อยมี ก็มีบ่อปลาขนาดใหญ่ดูครับ ข้างในเป็นเกาะกลางนะครับ เป็นเกาะกลางเป็นที่เรียนของ พระภิกษุสามเณรก็เรียน ปริยัติธรรม ก็คงจะไม่เข้าไปปลาเขาเยอะเยอะอยู่ <laughs> ปลาในวัดคนไม่กินครับ ภายในวัดก็มีกุศโลบายการทำบุญครับ ให้อาหารควายครับ ก็ เดินเข้ามาข้างในเขาจะมี จะเชิงบอกว่าสวนสัตว์ย่อมๆไม่เชิงนะครับ เพราะว่า มีของคนเอามา เหมือนกับว่าบริจาคก็ไม่เชิงครับ ก็เหมือนกับว่าเอามาปล่อยก็ประมาณนั้น ทางวัดก็รับเลี้ยงไว้ครับ ก็มีพวก สัตว์ที่ เลี้ยงง่ายหน่อยครับ อันนี้ก็คือนกยูง นะครับ อันนี้ก็เป็นไก่ป่าครับ ไก่ป่า ส่วนมากก็จะนกยูงเป็นส่วนใหญ่ครับ เป็นสัตว์ปีกเป็นส่วนใหญ่ เมื่อก่อนนี้เท่าที่เห็นคน ลงรูปถ่ายคลิปไปก็ ลิงเยอะ แต่ไม่รู้ลิงไปไหน มันก็มีแต่นกยูงครับ ตามคอก นี่ก็นกยูงนะ กระรอก <laughs> ลงมากินอยู่กับนกยูง ส่วนมากก็มีแต่นกยูงเป็นส่วนใหญ่ อันนี้ให้ดูภายในบริเวณวัดครับ อันนี้หนูตะเภา จะดูหนูตะเภาเป็นตัวไง อ๋อ ก็นี่ครับ หนูตะเภา น่ารักดีเหมือนกัน เห็นคนมานึกว่า มาให้อาหารหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตระกูลหนูครับ ก็ไม่เชิงกระต่าย หนูตะเภา กระรอกนี่มีทุกจุดเลย <laughs> เข้ามาแย่งกินอันนี้เป็นไก่ฟ้า กระรอกเยอะมาก นี่กลุ่มไก่ฟ้า ไก่สวย ไปทางโน้นน่าจะเป็นห่านมั้งครับ ได้ยินเสียงเต็มเลย อันนี้ก็นกยูง นกยูงเยอะ ส่วนมากจะมีแต่นกยูง นกยูง คอกนี้ก็ยังนกยูงครับ พื้นที่วัดมีพื้นที่ใหญ่มากพอสมควรครับ ก็มาด้านนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าซื้อของชาวบ้านเพิ่มเติมหรือเปล่า ทางนี้มีนกกระจอกเทศตัวใหญ่ครับ เห็นคนวิ่งมาละ ผมจะดูดิ <laughs> ก็วิ่งมาละ <laughs> ก็วิ่งมาก็น่าจะเหมือนกับว่ามาหาอาหารหรือวิ่งกันธรรมดา ดูครับ อ้าวข้างบนก็กระรอกนะดูมาอีกรอบแล้ว อ๋อวิ่งไล่กันธรรมดา ผมนึกว่าวิ่งใส่ผม ไม่ <laughs> นกกระจอกเทศ <laughs> อ๋อน่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียมั้งครับ นั่นละขยันวิ่งมาก จักแจ๊กแจ๊กแจ๊กตัวหลังไม่ไล่ละในไล่ตัวนี้ก็ต้องจอดอยู่ที่ผม ถึงนะเนี่ย ถึงนะเนี่ย <laughs> ถึงนะเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่น่าถึงคนถึงขึ้นนั่งได้ ขาเขาก็ใหญ่พอสมควรโอ้ตัวนี้ตั้งไล่ <laughs> นกกระจอกเทศครับนั่นแหละอีกคอกนี้ก็มีครับ มี3ตัวอยู่คนละคอกเป็นนกกระจอกเทศ จะให้ดูบรรยากาศภายในวัดนะครับ กระรอกนี่มีทั่วเต็มไปหมด นกยุงส่วนมากจะมีแต่นกยุงเอา วิ่งไล่กันตกใส่เราเฉย โอ้บริเวณวัดกว้างขวางมาก ก็เป็นบ่อน้ำ ภายในบริเวณวัดก็ ประมาณนี้ครับ มีรูปปั้นโชว์ มีนกยุงบางตัวเดินอยู่ข้างนอก เขาปล่อย เป็นคอกเป็นคอกเป็นคอก อันนี้ก็คือวัดสระพังทอง บ้านหนองปลาขาวตำบลหนองสวรรค์ครับ อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู นกยุง เป็นส่วนมากครับก็มีไก่ฟ้าพญาลออยู่ หน่อยๆครับ นี่ก็อีกซุ้ม ก็เป็นภายในบริเวณวัด สำหรับคลิปเยี่ยมชมวัดสระพังทอง หนองปลาขาวก็ คงจะ ไว้ประมาณเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมขับรถผ่านไปจะไปทำบุญ น่าจะจุดทำบุญน่าจะอยู่ศาลาเจ้าอาวาสที่เดียวมั้งครับ เพราะข้างในไม่มีตู้แล้ว ผมมาเมื่อก่อนผมใส่ที่ตู้ตรงนี้ ครับ วัดสะพังทองครับ